สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็ยังอยู่ในเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ก็ใกล้เต็มทีแล้วที่พลังงานดาวพุธจะเดินหน้านะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดูล่าช้านะคะ ก็อาจจะคลี่คลายขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ราศีกันย์ดาวประจำตัวก็เป็นดาวพุธอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็จะมีผลกระทบมากกว่าทุกๆราศีนะคะ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับคนรักหรือคนที่คุยอยู่นะคะสำหรับคนโสดเนาะหรือเรื่องงานเรื่องเงินใดๆมันดูล่าช้าแผนการเดินทางดีเลย์นะคะ ใครมีอะไรเกิดขึ้นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็ วันนี้นะคะจะเป็นคิวของชาวราศีกันย์คนโสดก่อนอื่นนะคะ ผู้อ่านต้องขอ Happy Birthday นะคะสำหรับราศีกันย์ทุกคนนะคะ ในเดือนเกิดปีนี้นะคะ จะมี Solar Eclipse ใหญ่นะคะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ปีที่ดีสำหรับพวกคุณทุกคน ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่อง ทั้งในเรื่องความรักการงานการเงินเลยนะคะ ขอให้เจอความรักที่สมหวังที่ใช่ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาอัปเดตนะคะ ความรักของพวกคุณกันดีกว่าเนาะ คนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานชาวราศีกันย์ ในช่วงนี้และที่จะถึงนี้ในเดือนกันยายนนะคะ พลังงานของพวกคุณคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ มาดูกันเลย อืม โสดสวยรวยมาก หล่อรวย สวยรวยนะคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเต็มที่นะคะ Hermit เหมือนจะแบบอยู่เงียบๆนะคะ ในบางท่านนะคะ ไม่ค่อยอยากจะบอกว่าไม่อยากสนใจเรื่องความรัก ถ้าโสดมานานแล้วแต่ใดๆเลย คุณจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ มีเสน่ห์มาก บอกเลยในเดือนกันยาของคุณเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์แบบฮอตเลยนะคะ เจ็ดถ้วย Queen of Swords นะคะ อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมนะคะ หรือคนที่เข้ามาคุยเขาจะมาทางโลกโซเชียลนะคะ สามไม้หรือคุณเองอาจจะรอคนไกล คนที่คุณเพิ่งคุยแล้วรอคอยการมาเจอมาเจอ หรือว่าคนคนนั้นเป็นคนไกลนะคะ จากคุณสองเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ชาวธาตุดินได้นะคะ แล้วก็เด็กกว่าคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงาน choice ละกันให้สำหรับมากกว่าสอง ผู้อ่านคิดว่านะคะ คนที่จะเข้ามาหาชาวราศีกันเนี่ย ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยน่าจะมีพลังงานมากกว่าสองท่านนะคะ สองคนขึ้นไปแล้วคุณก็อาจจะ อยู่ในช่วงเลือกนั่นเองนะคะ เนี่ยหนึ่งไม้เข้ามา confirm ว่า ในอนาคตอันใกล้เนี้ยคุณจะ hot มากเป็นพิเศษเลยนะคะ มีเสน่ห์ออร่ามาเต็มนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้หรือช่วงนี้ที่หวานอัดคลิปอะมันเป็นดาวพุธถอยหลังยังไงมันมีผลกระทบกับพวกคุณแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณคุยกับใครหรือเพิ่งเริ่มต้นคุยคุยนะคะ หรือแม้กระทั่งยังไม่มีใครทุกอย่างมันดูเงียบดูอืดไปหมด แต่ว่าพอดาวพุธเดินหน้าแล้วนะคะ ยี่สิบแปด ขึ้นไปแล้วเดือนกันยายนเนี่ยจะมีทั้ง Full Moon New Moon และ Solar Eclipse ใหญ่ นะคะ ในราศีกันย์ของคุณเอง เพราะฉะนั้นผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ให้กับราศีกันย์แน่นอนนะคะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ต้องการเรื่องความรักแล้วแต่ใดๆเลย ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าเรื่องงานเรื่องเงินคุณก็จะปังด้วย แต่ เรารู้เรื่องความรักและผู้อ่านก็พูดเสมอว่าทุกคนมีคู่นะคะ มีความรักเป็นของตัวเอง ขอให้คุณมีความเชื่อว่าคุณจะเจอความรักที่ดี เจอคู่แท้นะคะ ขอให้มีความเชื่อไว้เสมอ คิดบวกไว้เสมอ แล้วผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าความรักของคุณนะคะกำลังจะเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่โสดมานานนะคะ คนที่แบบเก็บตัวนะคะ อยู่ในถ้ำนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะ เอ่อขออยู่เป็นโสดหรือว่าโสดโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าโสดมานานแล้วใดๆก็แล้วแต่มันจะไม่โสดอีกแล้วนะคะ ช่วงนับต่อไปจากนี้เดือนกันยานะคะ คุณค่อนข้างจะฮอตนะคะ แต่ดูดีๆ คนที่เข้ามามีเยอะแยะมากมายนะคะ อาจจะเข้ามาจากทางโลกออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียแอปเดตทั้งหลายก็ขอให้ ระวังนะคะ ดูดีๆ ศึกษานะคะ เข้าไปในช่องทาง YouTube ต่างๆนะคะ คนที่เขาแนะนำเรื่องสแกมเมอร์นะคะสำหรับผู้อ่านผู้อ่านก็อยากจะแนะนำว่าให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าสแกมเมอร์หน้าตาเขาก็จะดูดีเป็นพิเศษนะคะ ไม่ไม่เหมือนจริงอะว่าง่ายๆ มันดูหล่อเกินจริง ดูสวยเกินจริง แล้วก็ ถ้าคุยกันแล้วเขาไม่ยอมวิดีโอคอลเนี่ย คุณตัดไปได้เลยนะคะ อย่าไปเสียดาย เพราะว่ายังไงก็สแกมเมอร์เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้อ่านบอกเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามาทางโลกออนไลน์ใดๆเลยก็แล้วแต่ขอให้คุณน่ะค่อยๆคุยเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วให้เชื่อมั่นในการเจอตัวต่อตัวมากกว่า ไม่ใช่ว่าไปหลงคำพูดในเท็กซ์หรือข้อความอย่างเดียวนะคะ คุณต้องเจอตัวเป็นๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะนับว่าได้เริ่มต้นการออกเดทครั้งแรกใดๆเลยกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานธาตุลมนะคะ เข้ามาแล้วก็ชัดเจนพอสมควร แล้วก็เป็นพลังงานของคนไกลได้ หรือไม่ได้ไกลมากแต่อยู่ในประเทศเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะคะ พลังงานครั้งนี้น่าจะเป็นคนไทยมากกว่านะคะ แต่ชาวต่างชาติก็ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเข้ามาทางโลกออนไลน์แล้วนะคะ คุยกันผู้อ่านนะ คิดว่าอาจจะสานสัมพันธ์ไประยะยาวๆได้นะคะ ต่อจากนี้ไปอีก สามสี่ เดือน คุณทั้งคู่ก็อาจจะมีการได้เจอเจอกัน ได้ตกลงการออกเดทนะคะ ได้สานสัมพันธ์กันก็เป็นไปได้ แต่ขอให้คุณดูดีๆ เพราะคุณมีช้อยมากกว่าสองแน่นอนนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกนะคะ ต้อง balance ว่า คนไหนคุยแล้วใช่ที่สุดนะคะ เพราะดูแล้วคุณค่อนข้างจะฮอตเลยนะคะสำหรับราศีกันย์ดีใจด้วย <laughs> นะคะ ลัคนากันย์ราศีกันย์ดูได้หมดนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานเนาะก็ ดาวพุธเดินหน้าจะส่งผลดีกับคุณนะคะ อะไรที่หนืดๆหรือคนที่คุณเพิ่งเริ่มดิวๆอยู่แล้วยังไม่ชัดเจนนะคะ เขาอาจจะเงียบหายไปก่อนหน้านี้ แต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวพอดาวพุธเดินหน้าเนี่ยเขาก็จะติดต่อคุณกลับมานะคะ ไม่ช้าไม่นานแล้วก็อาจจะมีการแบบนัดเจอกันตัวเป็นๆในเวลาอันใกล้นะคะ อาจจะเลยกันยา October ประมาณตุลาพฤศจิ เพราะว่าเสาร์ก็ถอยหลังอยู่ อาจจะต้องรอเสาร์เดินหน้านะคะ แล้ว ทุกอย่างมันจะเป็นแบบ flow นะคะ แบบ ราบรื่นมากขึ้นนะคะสำหรับราศีกันย์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกท่านก็จะบอกว่าโอ๊ยอืดๆอะไรก็ดูเงียบดูทะเลาะกันก็มีนะคะสำหรับบางท่านที่เพิ่งเริ่มคุย เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ใจเย็นๆนะคะ พลังงานที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นธาตุลมธาตุดินได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีกันย์เหมือนกับคุณเองนะคะ แล้วเขาเข้ามา ช่องทางโซเชียลได้นะคะ การงานคุณได้ การเดินทางได้ไหมค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองสังเกตดูนะคะว่ามีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือยังที่เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ แล้วอายุก็จะไล่เลี่ยกับคุณไม่ต่างจากคุณมากนะคะ ครั้งนี้แล้วก็ เขาเข้ามาแล้วเขาก็จะค่อนข้างชัดเจนนะ คนคนนี้นะคะ คุณก็ลองดูว่าคนที่คุณดิวดิวคุยคุยอยู่ ถ้าใครคุยกับใครอยู่เพิ่งเริ่มต้นนะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าใครรอยังไม่มีใครคุยนะคะ ลองสังเกตว่าเดือนกันยาเป็นต้นไปมีคนเข้ามาแอบจีบจีบชอบชอบคุณ หรือแมทช์เข้ามาในโลกแอปพลิเคชันเดทโซเชียลมีเดียทั้งหลายหรือเปล่านะคะ ก็ลองสานสัมพันธ์ดูมันจะมีการเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าราศีกันย์นะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในเดือนกันยายนนี้ เพราะว่าศุกร์เข้ากันด้วยนะคะ อาทิตย์ก็เข้ากันมาแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันเริ่มจะเขาเรียกอะไรคะ เอื้อให้กับคุณนะคะ เป็นวันเกิดที่ดีมากเลยทีเดียว ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าจะต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ก็ขอให้มีพลังงานบวกๆไว้เสมอนะคะ มาดูไพ่ Ask Angel กันดีกว่า ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับ ราศีกันย์บ้างคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้วันเกิด จะมีใครเข้ามายังไง ข่าวดีอะไรนะคะ Forgiveness อู้ ให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านๆมา โอเค หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยดีลกับใครแล้วเขาหายไปสมมตินะคะ เขาหายไปในบางท่านนะ ขอให้คุณนะเข้าใจเขา เขาอาจจะหายไปเพราะดาวมันถอยหลังนะคะ เขาอาจจะมีงานมีอะไรต้องทำนะคะ ถ้าคนที่คุณเคยดีลแล้วหายไป แล้วเขากลับมาในช่วงเดือนหน้าก็ ไพ่อาจจะสื่อสารว่าอย่างนี้ขอให้คุณนะคะ forgiveness นะคะ รู้จักให้อภัยแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ คงไม่มีอะไรที่เขาเรียกอะไรอะไม่สามารถที่จะอภัยได้เนาะ ถ้าเกิดเขาแบบติดเรื่องงานหรือแม้กระทั่งดวงดาวเรามันถอยหลัง มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ หรือในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าคุณไม่ได้มีใครดิวตอนนี้ ก็ขอให้ forgiveness yourself นะคะ รู้จักแบบให้อภัยตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ในสิ่งที่คุณเคยผ่านมาในชีวิต แล้วก็คิดบวกต่อไปจากนี้นะคะ พลังงานไพ่อยากจะสื่อว่าอย่างนี้เนาะ Helpful people นะคะ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจใดๆ ไพ่ Archangel อยากจะบอกว่าให้คุณถามขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณขออยู่ หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวที่คุณนับถือเขาอายุมากกว่าหรือเพื่อนคุณก็ได้นะคะ ขอคำแนะนำนะคะ หรือแม้กระทั่งขอคำปรึกษาในสิ่งที่คุณแบบ มีคำถามหรือใดๆเลย หรือแม้กระทั่งคุณเจอคนที่เข้ามาคุย คุณก็อยากจะ คือเหมือน make sure ว่าเขาเป็นคนดีจริงไหมหรืออะไร คุณสามารถถามผู้รู้หรือเอ่อแม้กระทั่ง ดูดวงอ่ะหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่สนิทนะคะ ลองช่วยดูหลายๆคนนะคะว่าคนคนนี้เป็นยังไงโอเคไหมนะคะไหนขออีกใบหนึ่งดีกว่านะคะ opportunity นะคะ โอกาสที่ใช่กำลังมาแล้วเห็นไหมคะ คุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะไพ่นางฟ้าอยากจะบอกว่าให้คุณเลือกดีๆ เพราะตอนนี้เสน่ห์ของคุณมันฮอตมากนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะขอให้เลือกด้วยสตินะคะ ให้ค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คนที่ใช่อ่ะยังไงเขาเกิดมาเพื่อเราเขาก็เป็นคนของเรานะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะไพ่อยากจะสื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ให้คุณแบบใช้สติมากๆนะคะ เพราะว่าช้อยคุณน่าจะเยอะอยู่ราศีกันในช่วงกันยายนนี้นะคะ เอาล่ะ ก็เป็นภาพรวมโดยกว้างนะคะ ขอให้เปิดใจกว้างๆรับ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ก็ถ้าอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้ผู้อ่านยินดีนะคะ ขอให้คุณนะคะ มีความสุขกับวันเกิด Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ